ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวในหน้าโพสต์ TikTok ของเราเนาะก็เดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นไงนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยเนาะ ตอนแรกนะครับเรามาที่หน้า Google ของเราก่อนนะครับ แล้วก็ search คำว่า km-social นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดไปที่เว็บไซต์เว็บแรกตรงนี้ได้เลยเนาะ ใครที่ไม่อยากกดเว็บไซต์ยากก็สามารถสแกน QR Code หรือกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วนะครับ คนที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยเนาะใครที่เพิ่งเข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับ หรือเข้ามาสัมผัสเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกก็สามารถสมัครใช้งานอยู่ตรงนี้ได้เลย หน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราใส่ชื่อผู้ใช้ใส่อีเมลแล้วกรอกรหัสผ่านทุกคนได้เลยเนาะ แล้วก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นให้เราสมัครใช้งานตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากนะครับ ก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ตรงนี้ได้เลยเนาะ ส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับ แต่ผมก็จะลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกัน เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เรามาดูตรงนี้เนาะ ทางเว็บไซต์ก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายให้เราเลือกเลยนะครับ มีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok เนาะ เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาใช้ในด้านของ TikTok ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมก็จะกดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มยอดวิวตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ บริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการต่างๆของเว็บไซต์ได้เลย เดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นอันที่2ก็แล้วกัน ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปคัดลอกลิงก์โพสต์ที่เราอยากจะเพิ่มยอดวิวเนาะ เดี๋ยวผมก็จะเอาเป็นคลิปนี้ก็แล้วกัน แล้วก็วางใส่ไปได้เลยนะครับ แล้วก็จำนวนตรงนี้นะครับ ก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงตรงนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็จำนวนตรงนี้นะครับ ก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงตรงนี้ได้เลยเนาะ เดี๋ยวผมก็จะใส่ไปสัก 1,000 เลยก็แล้วกันนะครับ เว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็สามารถมาดูด้านล่างกันตรงนี้ได้เลย ก่อนเราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับ ก็อย่าลืมขึ้นมารายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้ได้เลยเนาะ เพื่อไม่ให้ผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันเนาะ ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ เวลาเรากดสั่งซื้อเสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลย ต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่เพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของเราตรงนี้ได้เลย แล้วก็จะเด้งมาหน้าบอร์ดการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ ก็สามารถดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้ได้เลยเนาะ ตอนนี้จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะครับ แล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยเนาะ ระหว่างระบบเราดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินเนาะ ให้เรากดไปที่เติมเงินตรงนี้ได้เลย เข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เรามาดูตรงนี้เนาะ มีทั้งพร้อมเพย์นะครับ สแกน QR Code ได้ทุกธนาคารเลย แล้วก็ True Money Wallet นะครับ แล้วมีคริปโตเคอเรนซีด้วยเนาะ เข้ามาใช้งานทุกครั้งก็อย่าลืมเข้ามารายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีอั่งเปา Wallet ตรงนี้ด้วย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมียอดใช้งานสะสม 500 บาทขึ้นไปนะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีๆเลยเนาะ ก็สามารถเข้ามาดูกันได้เลยนะครับ มีทั้งภาคไทยซับไทยเนาะ เดี๋ยวผมก็จะกดมาที่บริการทั้งหมดตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับ ก็ตามชื่อเลยเนาะ ก็จะรวบรวมบริการต่างๆของเว็บไซต์ ไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับ ก็สามารถมาหากันได้เลย แต่คนที่หาบริการไม่เจอก็สามารถมา search หาด้านบนตรงนี้ได้เลยเนาะ บริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีคำอธิบายด้านหลังตรงนี้ให้กดเข้ามาอ่านกันแล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อได้เลยเนาะ ส่วนคนที่มีปัญหาต่างๆนะครับ อยากจะติดต่อแอดมินนะครับ ก็สามารถกดติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลย เข้ามาหน้าต่างการติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้แล้วนะครับ ก็ให้เรามาดูตรงนี้เนาะ ทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์ให้เราติดต่อแล้วนะครับ ก็อย่าลืม add ไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยเนาะ ต่อมานะครับให้เรามาดูตรงนี้เนาะก็จะมีหมวดหมู่แจ้งปัญหาแล้วเราใส่เลขออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลย คนที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ได้เลยนะครับ ใครที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆ ก็สามารถกดแตกไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาแล้วกดส่งตรงนี้ได้เลย เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูยอดวิวของเราดีกว่านะครับ ว่าตอนนี้ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังเนาะ เดี๋ยวผมก็จะทำการรีเซ็ตไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกัน หลังจากรีเซ็ตไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นเลยเนาะ เดี๋ยวก็ต้องรอสักครู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้เว็บไซต์ทำรายการตามคิวเนาะ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอนที่เว็บไซต์ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วกันนะครับ หลังจากรอประมาณ 2-3 นาทีนะครับ ตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ยอดวิวของเราก็ขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วนะครับ ทางเว็บไซต์ก็ทำการแถมมานิดหน่อยด้วยนะครับ เป็นอะไรที่ดีมากเลย ส่วนคนที่สนใจนะครับ อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้เนาะ ก็สามารถกดมาที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดไปที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยเนาะ แล้วให้เรากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ ส่งให้เพื่อนๆคุณหรือคนที่คุณรู้จักได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคุณเติมขั้นต่ำ100 บาทนะครับ คุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น 15% ลิงก์นี้ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ก็สามารถกดเข้ามาใช้บริการกันให้เยอะได้เลยนะครับ ใครที่ไม่สะดวกกดลิงก์ให้ยุ่งยากก็สามารถสแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะ ถ้าคลิปนี้พูดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ